ความจริงที่เขมรไม่ยอมรับเมื่อนักเรียนนอกกัมพูชาบอกว่ามาจากเขมร และนี่คือคำตอบกัมพูชาอยู่ในอาเซียนด้วยหรอ นึกว่ากัมพูชาคือจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย สำหรับคลิปนี้ครับแอดก็มีข้อมูลสำคัญครับนำมาฝากให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันครับกำลังกลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในกลุ่มของชาวเขมรครับเมื่อแอดมินเพจ World Knowledge ของกัมพูชาได้ตั้งกระทู้ถามเพื่อนร่วมชาติด้วยความผิดหวังว่ามีนักเรียนต่างชาติร่วมชั้นที่มาจากประเทศลาวครับได้พูดคุยกับแอดมินในชั้นเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์และเมื่อแอดมินเพจได้แนะนำตัวว่ามาจากประเทศกัมพูชานักเรียนลาวคนดังกล่าวครับก็ได้แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจอย่างมากครับพร้อมกับการตั้งคำถามครับที่ทำเอาชาวกัมพูชาคนนี้ถึงกับช็อกเลยทีเดียวครับถามด้วยความสงสัยว่าประเทศกัมพูชาตั้งอยู่ที่ใดของแผนที่โลกงานนี้ทำเอาลูกเพจของชาวเขมรพากันหัวเสียตัดเพราะว่าเป็นเรื่องเสียของมากๆเลยทีเดียวครับเพราะการที่กัมพูชาได้ใช้เงินจำนวนมหาศาลในการจัดมหกรรมกีฬาซีเกมที่เพิ่งเสร็จไปนะครับแต่กลับไม่มีใครรู้จักเลยนอกจากนี้ครับยังมีบางโพสต์ที่น่าสนใจเล่าถึงประสบการณ์จากการที่ได้รู้จักพูดคุยกับชาวอาเซียนในหลายชาติก็บอกว่าไม่รู้จักประเทศกัมพูชาเหมือนกันซ้ำร้ายที่หนักไปกว่านั้นครับก็คือมีคนอินโดมีคนฟิลิปปินส์จำนวนไม่น้อยเลยครับที่คิดว่ากัมพูชาคือจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยสำหรับเรื่องราวนี้ครับก็ทำเอาชาวเขมรหัวร้อนกันเลยทีเดียวครับซึ่งทางเพจ World Knowledge ของกัมพูชาเองนะครับก็ยังได้โพสต์ข้อความไว้อีกว่านักเรียนต่างประเทศอาจจะเป็นแบบนี้กันเยอะมากบ่ายนี้ผมได้นั่งคุยกับนักศึกษาชาวลาวที่เรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ด้วยกันเขาถามผมว่าผมมาจากไหนผมก็ตอบเขาไปว่ามาจากกัมพูชาแล้วเขาก็ทำหน้าสงสัยเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาแต่ถึงแม้ประเทศเราจะไม่เป็นที่โด่งดังในทวีปยุโรปแต่ในเอเชียก็เป็นที่รู้จักกันอย่างมากก็จากโพสต์นี้ครับทางแอดมินเพจเขาก็ยังยืนยันครับว่าในทวีปเอเชียครับกัมพูชาก็ยังเป็นที่รู้จักจะมีเพียงแค่นักเรียนนอกต่างประเทศเท่านั้นที่อาจจะยังไม่รู้จักประเทศกัมพูชาและจากโพสต์นี้ครับก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นและมุมมองกันอย่างมากเลยครับแอดก็ได้นำมุมมองที่น่าสนใจนำมาฝากให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเอาละครับเราไปเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันเลยครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับเรื่องราวนี้มาที่คอมเมนต์แรกก็เป็นของแอดมินเพจชาวกัมพูชาครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าผมเจอแบบนี้บ่อยและการตั้งกระทู้ครั้งเดียวครั้งนี้ก็มีการแชร์กันอย่างมากมายเราจะต้องแชร์ให้ดังไปถึงต่างประเทศว่าที่ประเทศเรามีดีอะไรบ้างประเทศเรามีนครวัดถ้าจะให้ดีลองถามชาวต่างประเทศดูอีกครั้งว่าพวกเขารู้จักนครวัดไหมถ้ารู้จักก็แปลว่าเขารู้จักกัมพูชาแล้วและมาต่อกันที่คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านถัดไปครับเอาจริงๆเองนักเรียนไทยในต่างประเทศก็คงเจอแบบนี้เยอะเหมือนกันพวกเขาก็คงไม่รู้จักประเทศไทยหรอกมาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดไปของชาวกัมพูชาครับเขาก็เป็นนักเรียนอีกท่านหนึ่งครับที่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันครับเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันเคยแนะนำตัวกับคนฟิลิปปินส์ เขาถามฉันว่าฉันมาจากไหน และฉันก็บอกไปว่ามาจากกัมพูชา เขาก็ถามกลับมาว่ากัมพูชาคือที่ไหน ก็เลยตอบกลับเขาไปว่าอยู่ในอาเซียนไง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่รู้จักอยู่ดี เขายังถามกลับว่ากัมพูชาอยู่ในอาเซียนด้วยหรอ มาต่อที่คอมเมนต์ถัดไปครับ เขาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวนี้อีกทีหนึ่งครับ เป็นคนฟิลิปปินส์อยู่ใกล้กัน แต่กลับไม่รู้จักกัน แสดงว่าเขาไม่มีความรู้ทางภูมิศาสตร์เลยเหรอ มาต่อที่คอมเมนต์ถัดไปครับ มันเป็นไปไม่ได้ เขาทำเป็นไม่รู้จักมากกว่า นักเรียนลาวที่ไหนจะอ่อนเรื่องภูมิศาสตร์ได้ถึงขนาดนี้ มาที่คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ อย่าคิดว่านักเรียนลาวคนนั้นจะความจำไม่ดี เขาอาจจะแกล้งทำเป็นไม่รู้จัก เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่ประเทศเพื่อนบ้านจะไม่รู้จักเรา คอมเมนต์ถัดไปครับ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองหนึ่งครับของนักเรียนต่างประเทศชาวเขมรครับ คนที่ไม่เคยไปต่างประเทศอาจจะไม่เข้าใจ เวลาเขาถามเราว่าเรามาจากไหน พอเราบอกไปว่ามาจากกัมพูชา ก็น้อยคนนักที่จะรู้จักจริงๆ ทุกวันนี้ในอาเซียนยังมีคนอื่นอีกมากมายที่ไม่รู้จักประเทศเรา พวกเขายังคิดว่าฉันเป็นคนมาเลเซียเลย มาต่อที่ความคิดเห็นถัดไปครับ ถ้าพูดว่ากัมพูชาเขาอาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าเป็นแคนโบเดียก็อาจจะรู้จักก็ได้ มันก็เหมือนกับที่เราเรียกตัวเองว่าเขมร และเวลาไปคุยกับเขา เขาก็ไม่รู้จัก แต่ถ้าเราเรียกตัวเองว่าขอม เขาก็อาจจะรู้จัก มาที่คอมเมนต์ถัดไปของชาวกัมพูชาครับ ก็ได้เข้ามาตั้งคำถามด้วยครับว่าเขมรเพิ่งจะจัดซีเกมจบไป เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะไม่รู้จัก มาต่อกันที่อีกหนึ่งคอมเมนต์ครับ ประเทศในอาเซียนของเราส่วนใหญ่ก็เรียกเราว่ากัมพูเชีย แต่พอเราบอกชื่อประเทศเราเป็นภาษาอังกฤษว่ากัมพูชา พวกเขาก็คงสงสัยและไม่เข้าใจ และความคิดเห็นถัดไปครับ เป็นความคิดเห็นของชาวไทยครับ ที่มีต่อเรื่องราวนี้ครับ แอดก็ได้รวบรวมนำมาฝากให้กับแฟนๆด้วยครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับ เขาก็ได้กล่าวว่า เมื่อก่อนไทยก็เคยเป็นแบบนี้ไม่ได้เป็นที่รู้จักมาก บอกว่าไทยแลนด์ก็รู้จักแต่ไต้หวัน และจากคอมเมนต์นี้ครับ ก็มีพี่ๆชาวไทยมาตอบกลับอีกทีนึงครับ สมัยก่อนเคยสั่งของจากต่างประเทศ พัสดุส่งผิดไปไต้หวัน กว่าจะตามของคืนได้ก็นานเกือบสองเดือน มาต่อที่คอมเมนต์ถัดไปครับที่ผ่านมาเขมรพยายามโปรโมทประเทศตัวเองด้วยการนำเสนอศิลปะที่เลียนแบบไทยให้คล้ายมากที่สุด เพื่อหวังให้ชาวโลกสับสนว่าเขมรเป็นต้นฉบับ แต่กลับกลายเป็นว่ากระแสตีกลับ เพราะนั่นยิ่งทำให้ชาวต่างชาติเข้าใจว่าเขมรคือส่วนหนึ่งของประเทศไทย แม้จะพยายามใช้วิธีติดธงชาติเขมรอย่างไรก็ตามมันก็ไม่เป็นผล งานนี้ก็ต้องบอกว่าเขมรพลาดอย่างแรง คอมเมนต์ถัดไปครับโอ้โห กัมพูชา ขนาดประเทศในอาเซียนด้วยกันเองยังไม่รู้จัก มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดไปครับ ชอบใจในความเห็นของคนเขมรที่แชร์โพสต์นี้ออกไปจัง เขาบอกว่าถ้าเกิดมีคนต่างชาติถามคนเขมรว่าประเทศกัมพูชาอยู่ตรงไหนของโลก ก็ให้ถามกลับว่ารู้จักประเทศเวียดนามและประเทศไทยไหม หากเขาตอบว่ารู้จักดีก็บอกไปเลยว่าประเทศกัมพูชาตั้งอยู่ระหว่างสองประเทศนั้น มาที่คอมเมนต์ถัดไปครับเขมรยังคิดว่าการจัดซีเกมแล้วทุกคนในโลกจะต้องดู แล้วเขมรจะดังมากที่สุดในโลก คือชาติอื่นเขาจัดคนละหลายรอบแล้วจนขี้เกียจจะดูแล้ว แต่เขมรเพิ่งตื่นเต้น และมาปิดท้ายที่คอมเมนต์ถัดไปครับ คนลาวน่าจะรู้จักเขมรดีพอๆกับคนไทยนะ น่าแปลกใจจัง เอาละครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์ความคิดเห็นทั้งหมดนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องราวนี้ครับ และแอดครับขออนุญาตสรุปเรื่องราวนี้อีกสักรอบนะครับ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นครับ สรุปก็คือนะครับ แอดมินเพจกัมพูชาที่ได้โพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้เป็นนักเรียนนอกที่เรียนอยู่ต่างประเทศครับ ก็ได้มีบทสนทนากับนักเรียนชาวลาวที่อยู่ต่างประเทศเช่นกัน แต่ที่เป็นประเด็นครับ เมื่อนักเรียนชาวลาวได้ถามนักเรียนชาวกัมพูชาว่ามาจากที่ไหน พอชาวกัมพูชาตอบว่ามาจากกัมพูชา ชาวลาวก็ถึงกับทำท่างงครับ แล้วก็ไม่เข้าใจครับ ไม่รู้ว่ากัมพูชาอยู่ส่วนไหนในอาเซียน และคิดว่ากัมพูชาครับยังไม่อยู่ในอาเซียนด้วยครับ และทางแอดมินครับก็ได้นำเรื่องราวนี้มาโพสต์ได้มาตั้งคำถาม แถมยังบอกอีกว่าเคยเจอนักเรียนนอกชาวอินโดและชาวฟิลิปปินส์ครับ ก็ยังไม่รู้จักกัมพูชา คิดว่ากัมพูชาคือส่วนหนึ่งของประเทศไทย จากเรื่องราวนี้ครับก็ทำให้ชาวกัมพูชาไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยครับ แล้วก็คิดว่าซีเกมที่เขาได้ลงทุนจัดไปอย่างยิ่งใหญ่นั้น คิดว่าทั่วโลกจะต้องรู้จักชื่อกัมพูชาครับ แต่ความจริงแล้วก็ไม่เป็นอย่างที่ชาวกัมพูชาเขาได้คิดไว้ครับ ในคอมเมนต์ครับก็ยังมีนักเรียนนอกชาวกัมพูชาที่เคยเจอประสบการณ์นี้เหมือนกันครับ บอกว่าชาวต่างชาติครับเขาก็ไม่รู้จักกัมพูชาเหมือนกันครับ เอาละครับ และนี่ก็คือข่าวสารอัปเดตนะครับที่แอดได้นำมาฝากให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันครับ ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับ เรื่องราวนี้ครับแฟนๆมีความคิดเห็นอย่างไรพูดคุยคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ